ฮัลโหล สวัสดีทุกคน Meow Taklom นะคะ วันนี้จะมารีวิวและอธิบายการเล่น Dragon's Dogma ทู นะคะ อ่ะ ก็เราเนี่ยเล่นไปทั้งหมด สิบ กว่าชั่วโมงแล้วทุกคนนะ จะเห็นจากหน้าจอก็คือเล่นไปประมาณ สิบสามจุดหก ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เกม Dragon's Dogma เนี่ยเป็น Single Player นะคะ Action อาร์ พี จี มีความเป็นแฟนตาซีนะคะ มีเวทมนต์ มี monster เป็นผู้กล้าต่างๆนะคะ สามารถไปไหนก็ไปนะคะ เป็น Open World นะคะ เล่นอยู่ใน พี ซี เป็นหลักนะคะ พี เอส ห้า ก็เล่นได้ค่ะ อันนี้ Minimum Requirement และ Recommend ของ พี ซี เนาะ ตัวของเราเนี่ยปรับ Display และกราฟิกเนี่ยเป็นดังนี้นะคะ ก็คือปรับเป็น High นะคะ แล้วก็อันไหน On ได้ก็ On ไป On ไปให้หมดนะคะ ผลปรากฏก็คือ เอ่อ จากเครื่องของเรานะคะ มีสเปคอยู่ตรงหน้าจอนะทุกคน ก็เล่นได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เอฟ พี เอส นะคะ ก็ไม่รู้สึกว่ามันกระตุกน่ารำคาญอะไร ก็เล่นได้ราบรื่นไหลๆอยู่นะคะ มี error แบบต้อง restart เครื่องหรือว่า restart เกมใหม่เนี่ย แค่สามครั้งนะ ในสิบชั่วโมงนะคะ ก็ ก็ถือว่าโอเค พอได้นะ แล้วก็ bug ก็มีเป็นนิดหน่อยนะคะ bug แบบเดินกระตุกอะไรพวกเนี้ย หรือว่ากระโดด กระโดดแล้วมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเกม อาร์ พี จี อะไรพวกเนี้ย อย่าง Witcher นู่นนี่นั่นก็ ก็มีอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยทุกคน ก็พอรับได้นะจ๊ะ อ่ะ แล้วความ unique ของมันก็คือ เมื่อเราเริ่มเกมไปแล้วนะ มันจะไม่มี New Game ทุกคน มันจะมีให้โหลดสองอย่าง คือโหลด Last Save กับโหลด Last in Rest นะคะ Last Save ก็คือ เอ่อ โหลดของตัว Auto Save ของเกมนะคะ หรือว่าเรากดเลือก Save นะ อันสุดท้าย แล้วก็อันที่สองก็คือ Last in Rest ก็คือตรงที่เป็นโรงเตี๊ยมที่เราพักล่าสุดนะคะทุกคน ก็เกมนี้กด เอฟ ห้า รัวๆไม่ได้นะทุกคนนะ อันนี้เป็นความตั้งใจของผู้สร้างนะคะ ก็แอบน้อยนิดนึง เพราะว่าบางทีอ่ะตัว last save เนี่ย เราอ่ะไปเจอม่อนเยอะ พอเกิดใหม่แล้วไปสู้แล้วมันสู้ไม่ไหว แล้วต้องมาโหลด last in rest เนี่ย โหลดโรงเตี๊ยมใหม่อ่ะ ซึ่งเราผ่านไปประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงแล้วเนี่ย มันก็จะเสียเวลานิดนึงทุกคนนะ ก็มีบ่นใน Reddit กันเยอะนะทุกคน ก็ลองตัดสินใจลองเซฟบ่อยๆนะคะ มอนตัวไหนรู้สึกสู้ไม่ไหวก็ถอยมาก่อนค่ะ อย่าไปบู๊เยอะ เดี๋ยวจะได้ไปโหลดเล่นใหม่รัวๆ สี่ห้า ชั่วโมง รู้สึกเสียเวลาชะมัดเลย ป่ะ ไปต่อกันดีกว่า เพราะฉะนั้นทุกคนเวลาเจอบอสใหญ่อย่าลืม save ก่อนเจอบอส ไกลๆด้วยทุกคนเผื่อหนีจะได้ทันนะ ป่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของตัวละคร Artisan แล้วก็ Mainpawns นะทุกคน ก็ สามารถสร้าง character เนี่ยได้ตั้งแต่ เกมยังไม่ออกนะ โดยผ่านตัว ต่างหากเป็น demo นะคะ character design นะคะ สร้างตัว Artisan ก็คือตัวหลักของเรานะคะ แล้วก็ Mainpawns นะคะ ก็คือ เออผู้ช่วยเราเบอร์หนึ่งนะคะ ที่พร้อมจะเติบโต แล้วก็ level up ไปกับเรานะทุกคน เราสามารถเลือกอาชีพ ของตัว Artisan แล้วก็ Mainpawns เราได้นะคะ เลือก แต่ละอาชีพเนี่ยก็จะมี skill ต่างๆ แตกต่างกันไปนะคะ มีทั้ง weapon skill core skill นะคะ ก็สามารถเลือกใส่ได้ว่าจะเอาอันไหนแบบไหนอัพยังไงนะคะ ก็ ประมาณนี้ทุกคน เขาก็จะอธิบายค่อนข้างละเอียด นะ สามารถศึกษากันดูได้นะคะ อาชีพก็มีทั้งหมด หก อาชีพเนาะ Fighter Archer Mage Thief Warrior Sorcerer นะคะ ตัว Warrior กับ Sorcerer เนี่ยต้อง เล่นเกมไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ถึงจะมี quest มาให้ทำแล้วก็สามารถเปลี่ยนอาชีพได้นะคะ ตามนี้ นะจ๊ะ ไปลองเล่นดู อ่า ต่อไป ถ้าเราอยากจะเลือกเปลี่ยนอาชีพ หรือว่า เพิ่มทักษะต่างๆ เราต้องไปที่กิลด์ของเราก่อนนะคะ อ่า ก็จะเห็นว่ามันมีไอคอนมาให้เปลี่ยน ได้นะคะ เปลี่ยนอาชีพ ก็จะมีค่าเสียเวลาแล้วก็ค่าอัพต่างๆนะคะทุกคน ก็เป็นค่า Experience ที่เราเก็บได้จากการเล่น ตีมอนเล่น quest นั่นเอง ตามนี้ทุกคน นะ สามารถเปลี่ยนทั้ง Artisan แล้วก็ตัว Mainpawns ของเราได้นะคะ ว่าเราจะเป็นอะไร นะ ต่อไปเป็นเรื่องการเลือก skill นะคะ skill เนี่ยก็ไปเรียนตรงกิลว่าแหละนะ ก็มีค่าประสบการณ์ให้เพิ่มเช่นกันนะคะ ตัวที่เป็น ตัวของ Core Skill Augment เนี่ยอย่าลืมไปอัพด้วยนะคะ มันเป็น passive สำคัญของอาชีพอะไรเงี้ย ก็จะช่วยทำให้เราสู้ได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่าลืมไปอัพ ต่อไปเป็นระบบ Pawn ค่ะ ระบบ Pawn เนี่ย ก็คือ ปาร์ตี้เรามีทั้งหมด สี่ คนใช่ไหมคะ แล้วก็จะมี pawn main หลักมาเพิ่มเป็นได้อีก สอง คนนะคะ pawn เนี่ยหาได้จาก Riftstone นะคะ แล้วก็ pawn ที่จ้างมาเนี่ยจะเพิ่มเลเวลไม่ได้นะ ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สมมติเราเลเวลเจ็ดแหละ เราก็ไปหา pawn เลเวลแปดเลเวลเก้ามาช่วยเราเนาะ เออ หรือว่า เราเลเวลสิบและพอเราที่จ้างมายังเป็นเลเวลเจ็ดอยู่เนี่ย เราก็จะไปจ้าง pawn เพิ่มเป็นเลเวลเก้าเลเวลแปดนะ อืม pawn เนี่ยจะตายได้นะคะ เราสามารถช่วยชีวิตได้นะ แต่ว่า pawn อะ สามารถตายได้ง่ายๆด้วยการลงน้ำนะคะ เพราะว่าจะถูกบลาย กินไปนะคะ ซึ่งมันจะ spawn มาใหม่ ต้องไปอัญเชิญมาใหม่ที่ Riftstone นะคะ อ่า ดังภาพนะคะ เราก็สามารถเลือกได้นะ สามารถจ้างได้ฟรีถ้าเกิดเลเวลอ่ะมันเท่ากับเรานะคะ เขาเท่ากับเรา หรือว่าเพิ่มเลเวลอีกนิดหน่อยนะคะ ก็ไปแลกกับตัว อาร์ ซี นะคะ อาร์ ซี เนี่ยได้มาจากการที่เราหา Riftstone ต่างๆ ตามสถานที่ต่างๆเนาะ เท่าที่ดูก็คือประมาณ ห้าสิบ ได้ประมาณ สามสิบ ตามนี้นะ หรือว่าเราเดินตามทางเนี่ย เราก็จะเจอ pawn ว่าจ้างให้เราจ้างเรื่อยๆนะคะ
Here.
ก็ถ้าเราเลิกจ้างแล้วอย่าลืมให้ของเขาด้วยนะจ๊ะ
Bye
pawn เนี่ยมันมีความสามารถก็คือถ้าเขารู้ quest อ่ะ เขาจะสามารถนำทางไปให้เราได้นะ แต่ว่าจะนำทางเฉพาะ quest ที่เรากด active เท่านั้นนะ ก็ตามนี้ทุกคน เขามีประโยชน์เยอะ นอกจากช่วยเราสู้แล้วยังสามารถ heal เรา sup เรา นะ ช่วย แบกของได้อีกนะ ดีสุดๆ ต่อไปเป็นการ craft ไอเทมและตีบวกอาวุธทุกคน ก็เหมือนกับเกมทั่วไปนะคะ ก็คือเก็บของต่างๆ และสามารถเอามา craft รวมกันได้นะคะ อย่างเราก็ craft ยง craft ยา craft ธนูนะ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าตัวไอเดเซนของเราเนี่ย น้ำหนักเขาเยอะใช่ไหม ก็คือแบกของเยอะ เป็นพวกชอบเก็บของเป็นหลัก แล้วก็สามารถเลือกให้ ของอ่ะ ให้ pawn ของเราช่วยแบกได้ด้วยนะคะ อย่างเราเอาธนูนะให้กับ ตัวพรนะที่เป็นนักธนู เขาก็จะเอาธนูเราไปยิงได้ เจ๋งสุดๆ แล้วก็เพิ่มการตีบวกอาวุธได้นะ ไปที่ร้านขายอาวุธ แล้วก็เอาอุปกรณ์วัตถุดิบมาให้เขาตีบวกเพิ่มได้ skill เอ้ย ตัวอาวุธก็จะดีขึ้น ตามนี้นะจ๊ะ ต่อไปเป็นระบบพักค้างคืนฟื้นฟูพลังของตัวเราและ pawn นะคะ ก็สามารถที่จะตั้งแคมป์ สำหรับตรงที่มีแคมป์ไฟนะคะ โดยมีอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์แคมปิ้งนะ ราคาก็ ถูกแพงตามพ่อค้าที่เอามาขายนะคะ มีหลายเซต นะ สามารถเลือกเอาเนื้อไปปิ้งได้ด้วย อ่ะ หรือว่าจะพักที่โรงเตี๊ยมนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเมืองหรูขนาดไหน ถ้าเมืองหรูมากราคาก็จะแพงหน่อยนะ แล้วก็มันจะเป็นการ save อย่างปลอดภัยนะทุกคน ตื่นมาไม่มีมอนมาตีอะไรเงี้ย ก็อย่าลืมถ้ามีตังเหลือเฟือ เข้าโรงเตี๊ยมทุกคน อ่ะ fast travel ใช้หินนะคะ หรือว่าจะนั่งเกวียนก็ได้นะ นั่งเกวียนเนี่ย นั่งได้เฉพาะช่วง เวลากลางวันเท่านั้นนะคะ แล้วก็เสียค่านั่ง ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ นั่งเกวียนดีตรงที่ไม่ต้องเดิน แต่ว่าข้อเสียก็คืออาจจะมี monster มาโจมตีเตรียมลงเกวียนเป็นครั้งคราวนะคะ สามารถที่จะ เอ่อตื่นขึ้นมาแล้ว มีมอนโจมตีอยู่เราก็ ไปโจมตีมอนให้ตาย แล้วก็กลับมานั่งใหม่ไปจนถึงจุดหมายได้ค่ะ ก็ถือว่าเสียเวลาน้อยกว่าเดินเท้าเปล่านะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนอยากเดิน ไวๆ ต่อไปเป็นเรื่องของแผนที่ทุกคน แผนที่อ่ะเกมเนี้ย มันจะไม่บอกทั้งหมด เห็นไหม มันจะมีจุดดำๆ นั่นก็คือสิ่งที่เรายังเดินไปไม่ถึงทุกคน มันจะปรากฏเฉพาะตรงส่วนที่อดิเซนอะเดินไปเท่านั้นนะคะ อ่ะ ก็จะเห็นว่าตามแผนที่โลกของเราเนี่ย ตรงที่ยังไม่โผล่ไปหรือว่าไปสำรวจอะ ก็จะเป็นดำๆทั้งหมดนะคะ ก็สามารถไปออกสำรวจได้นะ แล้วถ้าเกิด quest ไหนอ่ะมันไป ยังแผนที่ที่เราไม่เคยไปอ่ะ แล้วพอเรารู้อ่ะ พรก็จะพาเราไปได้นะคะ หรือว่าพอเราไม่รู้ quest ก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนนะ ทิปทิปที่ดีก็คือเปลี่ยนพรค่ะ เปลี่ยนพรเป็นเลเวลกว่าเรานะคะ เพราะว่าพรคนนั้นอ่ะเขาอาจจะเคยเจอ quest นี้มาก่อน เขาเขาก็จะพาเรา ไปหา quest ที่ได้นะคะ อันนี้คือทิปอย่างหนึ่งนะคะ เสีย อาร์ ซี นิดหน่อยคุ้มค่ะ เรื่อง quest นะ อ่า quest ก็เหมือนทั่วๆไปนะทุกคน งมเหมือนกับแผนที่เลยนะ แต่ก็ อีกอย่างหนึ่งของเกมนี้คือดันมี timing ด้วยทุกคน เออบาง quest อะมันมี กำจำกัดเวลาด้วยทุกคน เพราะฉะนั้นอย่ารับ quest เยอะ นะ ถ้าทำ quest ไม่ทันอะมันก็อาจจะ fail ได้ หรือว่าอาจจะต้องรอ สองสาม วันมาเริ่ม quest ใหม่ทุกคน อ่า เรายังไม่เคย fail quest นะ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเล่นนะ ยังหลังล้ากับระบบอยู่ ใครมียังไงก็มาเล่าให้ฟังได้ ส่วนการต่อสู้เนี่ยสนุกมากทุกคน เพราะว่าเราเลือกอาชีพได้หลากหลาย สู้ได้หลายแบบ แล้วก็ตัวพรเราอ่ะ มีสามตัวใช่ไหม เขาก็จะสู้แบบ เป็น auto อะทุกคน ช่วยเรา buff เรา แล้วก็ช่วยจัดการให้ทุกอย่างเลย อย่างเราอ่อนแรงอะไรเงี้ย เขาก็จะ มาช่วยพยุงตัว heal ให้ หรือว่าแก้สถานะผิดปกติต่างๆให้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สนุกมาก นะ ระบบ combat เนี่ยให้เลยนะคะ แต่ว่า เออบางคนก็บ่นนิดหน่อยในในที่ไปอ่านตาม Reddit มานะ เขาก็บอกว่า เออ skill มันได้แค่สี่นะ ตอนที่เป็น Dragon's Dogma ภาคแรกอะ่ะ มัน ได้ตั้งหกอะไรประมาณเนี้ย หรือ monster เนี่ย ที่เป็นบอสเนี่ย พวก Chimera พวก Ogre อะไรพวกเนี้ย มันดูหลากหลายน้อยกว่าภาคหนึ่งนะ ก็เรายังเล่นไม่ถึงไหนก็เลยยังสรุปไม่ได้ว่า เออ มัน มันน้อยลงหรือเปล่า แล้วเราก็ไม่เคยเล่นภาคแรกด้วยไง อ่ะ ใครรู้ก็มาเล่าให้ฟังได้นะ แต่ว่าเราชอบระบบการต่อสู้ มากนะ คือท้าทายกำลังดี ไม่ ไม่ถึงกับ Dark Souls นะ โอเค เหมาะกับผู้เล่นที่แบบไม่ได้hardcore มาก แต่อยากลองแนวนี้ประมาณนี้นะ อ่ะ ใครชอบอะไร มีอะไร มีทิปอะไรอีก สามารถมาคอมเมนต์กันได้ค่ะ ตามนี้จ้าทุกคน
We can't
ข้อดีของ Dragon's Dogma II นะคะ เป็นเกม Single Player นะคะ ก็มีระบบ Pawn เป็นเอกลักษณ์นะคะ Pawn เนี่ยสามารถยืมชาวบ้านชาวช่องได้นะคะ หรือว่ายืม Official ก็ยังได้นะคะ สามารถเปลี่ยนอาชีพจัดปาร์ตี้ได้ตามใจฉันนะ แล้วก็ใครชอบแนวสำรวจแผนที่เพื่อล่ามอนล่าอะไรใหม่ๆเนี่ย ก็จะสนุกมากนะ เออ เกมมันจะงงๆนิดหน่อย เพราะว่า mechanic มันเยอะ ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยก็จะเพลินมาก นะ จุดด้อยของ Dragon's Dogma ก็คือ พี ซี อะ port มาไม่ค่อยเสถียรเนาะ ไม่มี New Game เนาะ save เกมมันแปลกๆ แปลกเกินนะ คนบางคนอาจจะไม่คุ้นนะคะ ก็อาจจะไม่ชอบได้นะคะ แล้วก็ตัวระบบเนี่ยมัน mechanic มันค่อนข้างเยอะ ใช้เวลาเรียนรู้นานนะคะ อ่า การใส่ Micro Transaction เนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะเกมมันแพงอยู่แล้วสำหรับ สำหรับฉันนะ ก็คือ เออ ปล่อยปล่อยไปเหอะ สิ่งเนี้ย เราอะต้องการให้มันเล่นง่ายๆบ้างเนาะ เออ ไม่ ไม่ได้ว่างมาฟาร์มอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะผิดหวังนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นแบบพล็อตธรรมดานะ อ่ะ สรุปเกมก็คือใครชอบแนว แอคชั่น อาร์ พี จี แฟนตาซี ชอบจัดปาร์ตี้นะ ออกล่าบอส ทำ quest ต่างๆ นะ มันจะสนุกมาก เล่นแล้วลืมไปเลยนะ แต่ว่าราคาแล้วก็เกมเนี่ย มันยังพอร์ตมันไม่ดีสำหรับภาษา พี ซี นะ อ่า มันก็ รอลดราคาทุกคน รอปรับ patch นะ ใครรอได้ก็รอนะ รอไม่ได้ก็ซื้อมาเล่นแบบเรา สนุกดีนะ เล่นแล้วก็แบบ อืม นึกถึงเกม อาร์ พี จี สมัยก่อนนะ อันเนี้ยเกม อาร์ พี จี สมัยก่อนจริงๆ ตามนี้ทุกคน บาย